ค่ำนี้เราอยู่กันที่ริมคลองข้างวัดถลุงทองนะครับ หรือว่า วัด พ่อท่านคลิ้งนะครับ ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงและมีอายุยืนยาวนะครับ นี่ก็คือ บรรยากาศนะครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้นั่นเป็นสะพานนะครับ แต่ว่ามีการ รื้อเพื่อที่จะมีการก่อสร้างใหม่นะครับ แล้วก็ชุมชนเขาก็ ระหว่างที่รอให้สะพานใหม่เกิดขึ้นนะครับ เขาก็มีการก่อสร้างสะพานแขวนกัน แล้วริมคลองตรงนี้นะครับ กลายเป็นสถานที่พักผ่อนของชุมชนนะครับ ก็เป็นการได้เริ่มเติมเต็มเพื่อให้เกิดบรรยากาศในระหว่างการรอก่อสร้าง บรรยากาศดีภูมิทัศน์ดี ย่อมจะมีผู้คนนะครับมา พักผ่อนแล้วก็ใช้ช่วงเวลาหยุดยาวนะครับ ที่มีลูกหลานกลับมาที่บ้านนะครับ ก็จะได้มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เพราะว่าเป็นมุมมองใหม่ๆ ที่อยู่ริมคลองนะครับ มีการปรับภูมิทัศน์ เมื่อมีคนกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือร้านค้าเล็กๆเกิดขึ้นเริ่มต้น 2-3 ร้านนะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านน้ำชานะครับ ที่เป็นสไตล์แบบ วัยรุ่นนะครับ เป็นร้านน้ำชาโมเดิร์นหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีความ อร่อยนะครับ ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับ เราก็จะพบกับร้านยำนะครับ ซึ่งเป็นร้านยำใหม่นะครับ โทษนะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ ร้านเดียวกันนะครับ 2 ร้านนะครับ ท่านอาจจะเลือกกินยำก็ได้นะครับ ในช่วงเวลา 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ย เมื่อมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้น หรือว่ามีการมาพักผ่อนเรื่องกินก็ควบคู่กับการมาพักผ่อนนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ เป็นริมคลองนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะป้องกัน น้ำกัดเซาะนะครับ ในขณะเดียวกันก็กลายเป็นสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจของชุมชนได้ด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ก็ มีร้านน้ำชาเล็กๆนะครับ เกิดขึ้น แล้วก็คงจะขยับขยายกันต่อไป ตรงนี้ถ้าเป็นในช่วงน้ำท่วมนะครับ ก็จะได้เห็นน้ำเยอะมากนะครับ เพราะลำคลองเส้นนี้เป็นลำคลองที่ไหลมาจากคีรีวงศ์นะครับ ผ่านเสาธง แล้วไปออก คลองต่างๆนะครับ ผมอาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นคลองไหนนะครับ แต่สุดท้ายก็ลงสู่ทะเลนะครับ นี่ก็ ถ้ามีร้านส้มตำร้านหมูกระทะในผมคิดว่า work เลยทีเดียวนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูมุมมองใหม่อีกมุมมองหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็เดิน survey แล้วนะครับ ก็บรรยากาศสวยเลยทีเดียวนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวัดถลุงทองนะครับเป็นในส่วนของ ฌาปนสถานนะครับซึ่งจะอยู่คนละฝั่งที่เราเคยไปไหว้พ่อท่านคลิ้งนะครับซึ่งเป็นที่เคารพนับถือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไปไหนมาไหน ไปสอบอะไรจะจบไม่จบนะครับก็มี พ่อท่านคลิ้งยึดเหนี่ยวนะครับก็บนบานศาลกล่าวกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จากฝั่งที่ผมเรียนให้ท่านเห็นบรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง วัดพ่อท่านคลิ้งนะครับซึ่ง ก็จะ เห็นเจดีย์นะครับ อยู่ไกลๆนั่นแหละครับมหาเจดีย์ อีกฝั่งหนึ่งที่จะข้ามไปเนี่ยก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเขตอำเภอลานสการอยต่อระหว่างร่อนพิบูลกับ ลานสกาแล้วนะครับก็จะเป็น ตำบลขุนทะเลนะครับ เขตนี้ก็จะเป็นที่ผมยืนอยู่ก็คือกลางถนนนะครับปกติเนี่ย ก็จะเป็น สะพานที่ตรงข้ามไป เห็นไหมครับเสาสะพานเป็นเสาสะพานเดิมนะครับที่มีการรื้อเนื่องจากว่า มีความคับแคบนะครับ ส่วนจุดนี้เนี่ยก็เป็น ลานที่จะสามารถเป็นลานอเนกประสงค์ ได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับลานกว้างเลยทีเดียวนะครับจุคนได้ 400-500 คนเนี่ยได้สบายเลยทีเดียวแล้วก็มีต้นทุนเป็นต้นไม้เดิมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นต้นก้ามปูนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับสวยมากเลยทีเดียว เขาก็รักษาเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้มีกิมมิคนะครับศาลาที่ควบคู่ไปกับต้นไม้เก่าแก่นะครับมีอายุ หลายสิบปีนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือต้นตะเคียนนะครับที่มีรูปทรงที่สวยงามอยู่ในเขตวัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ชุมชนก็ชื่นใจนะครับ ชุมชนก็ชื่นใจเดี๋ยวผมอาจจะต้องหาข้อมูลนิดนึงนะครับว่างบประมาณจากแหล่งไหนนะครับที่ เอามาจัดสรรเพื่อที่จะทำเป็นจุดพักผ่อนของคนในชุมชนเขตตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูลนะครับซึ่งอยู่ห่างจากบ้านผมเนี่ยสักประมาณ3 กิโลเมตรด้วยกันนะครับ นี่สะพานแขวนนะครับเมื่อกี้เราไปถ่ายรูปแล้วนี่คือคลองเสาธงนะครับที่ผมบอกว่าต้นกำเนิดเนี่ยมาจาก คีรีวงศ์นะครับผ่านไปผ่านมาเพื่อที่จะ ฝั่งโน้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือลานสกาแล้วนะครับอีกฝั่งลานสกาส่วนฝั่งนี้คือร่อนพิบูลนะครับ เรียกได้ว่าแค่ข้ามคลองไปก็กลายเป็นคนละอำเภอแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมค้างอยู่ว่าคลองตรงนี้คลองเสาธงนี่มาจาก คีรีวงศ์นะครับผ่าน มา ที่ หินตกผ่านลงไปที่เสาธง แล้วก็ ผ่านเรื่อยๆไปนะครับเรียกได้ว่าเป็น จุดที่จะคอยเช็คสภาพน้ำ ในตอนภาวะน้ำท่วมได้นะครับ ผมประทับใจต้นไม้ต้นนี้จริงๆนะครับที่เขายังรักษาไว้ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่า ใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าเคยเห็นมุมมอง ดั้งเดิมมาครั้งใหม่ก็จะเห็นมุมมองที่แตกต่างไปนะครับที่วัดถลุงทองวัดพ่อท่านคลิ้งนะครับก็มาหาความสำราญในยามค่ำคืนหรือว่าในยามบ่ายๆเนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีนี่คือความสุขเล็กๆที่หาได้ ใกล้บ้านท่าน จากลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ